สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่องบักหล่าหมอนกิ่วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ยังสงสัยนะครับ เรื่องนี้เรื่องนี้ผมคิดว่าหลายๆคนคงต้องสงสัยเหมือนกับผม ใช่ไหม นะครับ สงสัยอะไรครับ สงสัยโทรศัพท์ ผู้เสียศูนย์ <laughs> ตั้งแต่เริ่มต้นนะ เกิดเหตุนะครับ โทรศัพท์เครื่องนั้น หายไปไหน ใช่ไหม นะครับ โดยเฉพาะโทรศัพท์เครื่องนั้น นะ มีคนปลอมมาเป็นผบตรใช่ไหม ปลอมไลน์มานะครับ แล้วหายไปไหน นะปลอมไลน์มานะครับ แล้วทำไมไม่เอาไปตรวจสอบ ใช่ไหม ไปตรวจสอบว่าใครปลอมมานะครับ ใครปลอมมายังไงอ้างตัวเป็นรองผบตรใช่ไหม นะครับ และก็ยังมีคนโทรเข้ามานะครับ โทรเข้ามาหัวเราะ <laughs> หัวเราะนะครับ หัวเราะเยาะเย้ยนะครับ ในโทรศัพท์เครื่องนั้น นะ แล้วสุดท้ายทำไมครับ แล้วสุดท้าย ก็บอกว่าโทรศัพท์ไม่ดี ก็เลยเปลี่ยนไปซื้อเครื่องใหม่ ตอนนั้นน่าจะรับเงินบริจาคเยอะหรือเปล่า <laughs> เลยเปลี่ยนเครื่อง นะครับ แล้วเปลี่ยนเครื่องแล้วเครื่องนั้นเอาไปไหน ทำไมไม่มีการตรวจสอบ นะครับ ตรวจสอบใครปลอมมาเป็นรองผบตร ใครโทรมานะครับ เพราะยังไงมันก็ต้องมีเบอร์ แล้วก็ออกมาชี้แจง ใช่ไหม นะครับ เก็บไปไว้ไหน เอาไปทิ้งที่ไหนครับ น่าสนใจนะประเด็นนี้ นะครับ รู้สึกว่ามันมีนัยยะ มันคลุมเครือ นะครับ ถ้าเครื่องนั้นออกมาเปิดเผย อาจจะมีอะไรดีๆ นะครับ อาจจะไขปริศนาได้ เหมือนที่เพลงผมร้อง นะครับ ช่วยไขปริศนาด้วย นะครับ นี่ท่านเล่นเงียบเลย ใช่ไหม เอาโทรศัพท์ไปไว้ที่ไหนกัน อะเอาไปเก็บไปทิ้งไว้ที่ไหนทำลาย ทำลายเหรอ หลักฐานใช่ไหม ผมคิดว่า มันจะต้องมีเบอร์นะครับ มีไลน์ของคนที่ปลอมมาเป็นผบตร แล้วเอาไปไว้ที่ไหน แล้วมันเงียบเลย นะครับ หลังจากนั้นก็ไปสืบสวนแล้วก็ นะครับ ก็มากล่าวหาว่า ลุงพล ใช่ไหม เป็นผู้ต้องสงสัย เออ อันนี้ประเด็นหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะดึงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ช่วงเกิดเหตุทีแรกมันมีอะไรมั่งที่มันผิดปกติ เพราะว่ามีคน request เข้ามานะ เดี๋ยวคอยรับชมรับฟัง เดี๋ยวจะขยี้ให้เป็นแผลเป็นแผลให้ดูนะครับ ฝากไว้แค่นี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ